ก็สวัสดีพี่น้องนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ สำหรับหวยลาวนะครับพี่น้องตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ผู้ที่เข้ามานะครับเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่านะครับ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกัน มีให้งมงายนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด พรุ่งนี้นะครับหวยลาวนะครับ เลขที่น่าจะเป็นวันพฤหัสบดีที่21นะครับหวยลาว จะ3ตัวแตกหรือไม่นะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ วันจันทร์นะครับก็เกือบแตกไปนะครับ พลาดไปแต้มเดียวนะครับ037 ลุงลงให้ก็เกือบแตกนะครับงวดนี้169 701 049เลขน่าจะเป็นนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ฝากไว้นะครับ จะได้ไปต่อหรือไม่นะครับพี่น้องขอกันมานะครับขอบคุณนะครับที่คำคอมเมนต์ ทุกๆคำนะครับ ที่ให้กำลังใจ ไม่ถูกไม่เป็นไรเอาใหม่นะลุง ก็กลับตัวด้วยนะครับ ถ้า ไม่ได้ปักหมุดนะครับ หาซื้อกันเองนะครับลุง ฝากไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่า ฝากคลิปนี้ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อจะได้ไปต่อนะครับ กับวันพรุ่งนี้ ลุงลงให้สัญญาไว้ว่าวันนี้จะลงให้นะครับ ก็พี่น้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกัน สำหรับเช้าวันนี้ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ สำหรับตัวเลข ที่น่าจะเป็นนะครับ ก็ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือจะเป็น หวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ให้เพื่อเป็นแนวทาง พี่น้องเข้ามาติดตามกันนะครับ หวยรัฐบาลนะครับใน วันที่1นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ตัวเลขที่น่าจะจับตามองนะครับ หาลอตเตอรี่กันไว้นะครับ ผมก็จะนำมาให้นะครับ ก็นี่คือหวยรัฐบาลนะครับ1 มิถุนายนนะครับพี่น้อง หวยรัฐบาลนะครับ จะ3ตัวแตกหรือไม่สำหรับงวดนี้ฝากไว้นะครับเลขหน้าเลขหลังนะครับ และเลขรางวัลที่1นะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับ ในงวดต่อไปนะครับ ฝากไว้พี่น้องนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใช้ดุลพินิจของตัวเองนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ให้พี่น้อง ผู้เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์นะครับ เบอร์ add ไลน์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับที่ 0933933188 add ไลน์เบอร์นะครับเข้ามาเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่มีค่า อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ขอ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ add ไลน์เบอร์ที่099 0933 933
ไล่เบอร์ไปเอาเงินกันไปได้8 ล้าน
188
นี่เลยแต่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์
สวัสดีพี่น้องนะครับ ฝากกันไว้ ในคลิปนี้ ก็เปิดเด้อ ยังอยู่กับ ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องนะครับ
ปวดเมื่อยปัดเมื่อยเจ็บเมื่อย
สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาติดตามมารับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ ให้พี่น้องได้ไปต่อนะครับสำหรับ หวยวันที่1 มิย63นะครับ หวยรัฐบาล3ตัวแตกเลขวิ่งเลขรูดนะครับที่536นะครับ สูตรผีบอกและสูตรดั้งเดิมนะครับจับคู่ให้แล้ว ให้พี่น้องหา ซื้อ ลอตเตอรี่กันไว้นะครับ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น <coughs> มิให้งมงายนะครับ เพื่อ นะครับหวยรัฐบาล นี่ครับหวยรัฐบาลนะครับก็ผ่านไปนี่คือวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง เป็นหวยลาวนะครับ น่าจะ3ตัวแตกนะครับ ขอให้เข้าสักทีสำหรับงวดนี้นะครับพี่น้อง ฝากกันไว้ ก็ลุงลงให้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วย หวยวันนี้นะครับ ฮานอย <coughs> ที่20นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ลงให้นะครับ หวยฮานอยนะครับสำหรับวันนี้น่าจะ3ตัวแตกหรือไม่นะครับ ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ add ไลน์เบอร์เหมือนเดิมนะครับ add ไลน์ก็มาที่ ลุงของเก่าฟันธงนะครับ แล้ววันนี้น่าจะ3ตัวแตกนะครับจัดให้เป็นนอยนะครับ พิเศษปกติแล้วก็ BP ไปเลยนะครับ จัดตามนั้นเลยนะครับพี่น้อง พอลุงรวมให้แล้วบางทีก็พี่น้องซื้อไม่เป็นกันนะครับ หาซื้อกันเองนะครับลุงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับไม่ปักหมุดนะครับหาซื้อกันเอง ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่น้อง ก็ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูเอานะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ พี่น้องผู้เข้ามาใหม่นะครับ ไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไปกันต่อหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ ลุงของเก่านะครับ ฝากพี่น้อง ตัวเลขนะครับไว้ ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกัน ฝากพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ผู้ที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชม กันต่อเนื่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดี สวัสดีครับ